มาสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เรียนไปที่ Google ตั้งหน้า Google เอาไว้ เห็นไหม หรือเราจะพิมพ์คำว่า www.google.co.th ก็ได้ มันก็จะโชว์หน้า Google ที่เห็นนั้นเป็นหน้า Google ประเทศไทย ทีนี้ เราจะค้นรูปก่อน เราก็ไปพิมพ์คำว่า ค้นรูป ทำตามเลย ค้นรูปพอพิมพ์แล้วเห็นแล้วเราคลิกเอาเลย พิมพ์เลย ทีนี้มันก็จะโชว์ Google รูปภาพ ก็รูปภาพ เราก็คลิกที่ Google รูปภาพ นี่โชว์ Google ค้นรูปแล้ว เราก็พิมพ์คำว่าถ้าเราต้องการ ตอนนี้เราเรียนเรื่อง ระบบหมุนเวียนโลหิต เราก็พิมพ์ คำว่า ระบบ หมุนเวียน โลหิต ถ้ามีชั้นป .6 เห็นไหมโชว์ขึ้นมาแล้วมีชั้นป .6 เราคลิกคำชั้นป .6 เข้าไปเลย ทีนี้เราก็จะเห็นรูปภาพขึ้นมาเยอะแยะ เห็นรูปภาพขึ้นมาเยอะแยะ เวลาเราจะนำรูปภาพลงไปไว้ที่โฟลเดอร์ เราก็คลิกขวา ตรงรูปภาพ คลิกเมาส์ทางด้านขวา ไปพร้อมๆกัน คลิกเมาส์ทางด้านขวาของรูปภาพ ภาษาอังกฤษในหน้าต่างนี้มันจะมีภาษาอังกฤษขึ้นมา ถ้าในเครื่องของครูจะมีคำว่า Save Image As เครื่องของนักเรียน เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม
เหมือนค่ะ
เหมือนก็คลิกเลยบางเครื่องมันก็จะ มีคำว่า Save Picture As เอาเช็ค พอเราคลิกแล้วมันก็จะหาที่จัดเก็บหาที่จัดเก็บ ตรง file name มันก็จะโชว์คำว่าดาวน์โหลด ตรง Save As Type มันก็จะเป็นนามสกุลของรูปภาพ มันก็จะมี
ไม่ยังน้องของเขาเลย
ไอ้นามสกุล JPEG ไฟล์ JPG อะไรก็แล้วแต่เราจะตั้ง ทีนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปหาที่ว่าง ที่จะสร้างโฟลเดอร์คลิกขวาตรงที่ว่าง
หมูของสางครับ
คลิกขวาตรงที่ว่าง ไปคลิกขวาตรงที่ว่าง ไปที่ New ไปที่ New ไปที่โฟลเดอร์เห็นไหม คลิก ตรงโฟลเดอร์ ตรง New Folder เราลบออกซะก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ของเรา ตามที่ต้องการ ตามรูปภาพ เราก็ตั้งชื่อ โฟลเดอร์ของเราว่า รูปภาพ การหมุนเวียน โลหิตทันไหม ทันไหม เอาทัน ทีนี้ เหลืองๆนี้เราเรียกว่าโฟลเดอร์ ถ้าเปรียบแล้วมันกับแฟ้มงานของเรา กับงาน ภายในแฟ้ม เราก็จะเปิดแฟ้มออกมาสำหรับที่จะ ใส่รูปภาพใส่คลิปวิดีโอ เราก็ไปคลิกตรงโฟลเดอร์ให้มันแตกซะ
อืม
เห็นไหมอยู่ข้างบน มันมีคำว่ารูปภาพการหมุนเวียนโลหิตก็แสดงว่าโฟลเดอร์เปิดขึ้นมาแล้ว ทีนี้ เมื่อโฟลเดอร์เปิดขึ้นมาแล้วตรง file name ตรงนี้เราลบออก เราตั้งชื่อรูป ที่เราจะจัดเก็บลงในโฟลเดอร์ รูปแรกรูปที่หนึ่งเราตั้งชื่อว่าหนึ่งก็ได้เอาใส่ตัวเลขลงไป ใส่ตัวเลขลงไปว่าหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ไปคลิกตรงคำว่า save ตรงคำว่า save ทีนี้เราจะเอารูปที่สองเราก็ทำเหมือนเดิม ก็คลิกขวา ไปที่ Save Picture As ไหม ในเครื่องของครูก็จะมันมีชื่อว่า Save Image As อันเดียวกัน ก็จะเอารูปที่สองมาลงเราก็พิมพ์คำว่าตั้งชื่อรูปว่า
สอง
2 รูปว่า2เราจะเลือกรูปที่3เราก็ไปคลิกขวาตรงรูปภาพ แล้วก็ตั้งชื่อว่า3เราจะทำอย่างนี้ ไปจนเอารูปลงในโฟลเดอร์ประมาณสัก40รูป40รูป ทำไปเรื่อยๆจนถึง40รูป พอครบ40รูปแล้ว เราก็จะเอารูปตรงนี้ล่ะมาทำเป็นชิ้นงาน ชิ้นงานในตรงนี้เราก็จะไปทำเป็นแผ่นพับ เป็นแผ่นพับนำเสนองาน ด้วยแผ่นพับ เราก็เข้าไปที่ เอาปีดอกซะเข้าไปที่สตาร์ท ทันไหม ไปที่สตาร์ท ไปที่ All Program ไปที่ Microsoft Office ไปที่
นี่
เห็นไหม Microsoft Office Publisher 2007
เอา
แล้วของนักเรียนอาจจะ
2010
2010 ก็แล้วแต่ ขอให้มันเป็นโปรแกรมมันอาจจะ ต่างกัน ด้วยปี นักเรียน 2010 ก็ไปคลิกไอ้ 2010 เราไปเรียกคำว่าแผ่นพับเราจะมาทำเป็นแผ่นพับ ตรงนี้ เราเรียกว่าโบชัว ที่เห็นนี้เป็นโบชัว โบชัว ก็ไปเรียก ตรงนี้เป็นโบชัวสำเร็จรูป ที่เราจะนำมาทำเป็น แผ่นพับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกแผ่นพับ ที่ต้องการแล้วดับเบิลคลิกเข้าไป ทีนี้ลักษณะของแผ่นพับ มันจะมีอยู่สองหน้า หน้าละ3คอลัมน์ หน้าละ3คอลัมน์ เราก็สามารถที่จะสร้างแผ่นพับตามใจชอบได้ อันนี้เป็นแผ่นพับสำเร็จรูป เราคลิกออกซะ ตัดทิ้งซะ เอาหน้ากลางๆนี่แหละ หน้าแรกมาเป็นหน้า ทำหน้ากลางๆนี้ก่อนเนาะ ตัดออกซะนั่น ตัดออกทีนี้ เราก็เข้าไปที่ เอาใครจำได้ เข้าไปค้นรูป หรือเข้าไปที่ ถ้าเราต้องการจะเอารูปมาลงเราเข้าไปที่
แซ่บ
แทรกรูปภาพ ไหน รูปภาพที่เราจัดเอาไว้เอาจำได้ไหม
ครับ
จำได้เราก็ไปค้นหารูปภาพที่เราลงไว้
ขึ้นไปมาขึ้นมาเลยล่ะ เออแม่นเลย สั่งไม่ดิ ระบบสถานได้ทอน
ยัง
เสียรู้ได้ป่ะครับลูกค่ะ
เราเห็นแล้วเราก็เอารูปภาพนั้นแหละมาลงแทรกมาลง หรือเราจะเขียนข้อความก่อนก็ได้ ข้อความที่เราจะทำนั่นแหละ
ตัวนี้นี่เออขึ้นไปขึ้นไป
วิธีแทรกรูปภาพ
แดงนี่ดีครับ
ทีนี้ถ้าเราจะใส่ข้อความ เราก็ไปคลิกตรงตัว A ลายๆเห็นไหม ทีนี้ถ้าเราจะใส่ข้อความศิลป์เราก็ไปคลิกที่ข้อความศิลป์ ทีนี้แล้วถ้าเราจะตัดรูปมันใหญ่เกินไป ถ้าเราจะตัดได้ไหม ตัดได้ ตัดได้ก็ไปที่ครอปตัวนี้ ตัดขอบออกก็ได้ ลดรูปลงมาก็ได้ เราก็จะได้ ชิ้นงาน ที่เป็น แผ่นพับตามต้องการ ตกแต่งให้สวยงาม ใครไม่ทัน ทันแล้ว อันนี้ก็คือการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เอาลงมาทำเป็นชิ้นงาน ชิ้นงานในตรงนี้ เราจะทำเป็นแผ่นพับ เพื่อที่จะเสนองาน เรื่อง ระบบหมุนเวียนโลหิต ใครเข้าใจแล้วลงมือทำเลย
เงียบไว้ ใช่ไหม วางนะเดี๋ยวของ